สวัสดีค่ะ บรรยากาศโดยรวมวันนี้นะคะ เที่ยง 50ค่ะ ตามภาพมันฟ้องนะคะ คือแบบนี้นะคะ มีลมมาตลอดเลยค่ะ หนาวเย็นมาก วันนี้เราก็เลยไม่ได้ออกไปไหน เราก็อยู่ข้างบนบ้านเนาะ ก็ให้ชมบรรยากาศ แดดก็ไม่มีเหมือนเดิมค่ะ เมฆดำ เมฆฝน เมฆพายุก็เข้ามา ทิศทางอันนี้คือมาจากทะเลค่ะ ทิศทางนี้นะคะ ทะเลอยู่ฝั่งนี้ค่ะ เพราะนั้นเวลาลมมาก็จะมาอย่างนี้นะคะ จะทำให้ความหนาวเย็นและเสียงลมแรงมาก ก็บรรยากาศโดยรวมฝั่งนู้นก็จะเป็นภูเขาเนาะ เป็นบ้านเพื่อนๆ อันนี้หมู่บ้านเดียวกันนะคะ หมู่บ้านนี้จะกว้างใหญ่มากค่ะ เราจะมีถนนตัดอยู่ฝั่งเขาลูกนู้นนะคะ แล้วก็ฝั่งโน้นติดทะเลอีกหมู่บ้านหนึ่ง แต่เป็นหมู่บ้านเดียวกัน แต่ข้ามฟากไปแล้วก็หลังเขาลูกนู้นไปอีกจะเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งค่ะ แต่หมู่บ้านที่เราอยู่นี้จะกว้างค่ะ อันนี้ก็คือภาพโดยรวม อันนี้ก็หิมะตกเมื่อคืนนิดนึงค่ะ ตอนนี้เราเปิดหน้าต่างหนาวเย็นมากค่ะ หนาวเย็นมากค่ะ ขอให้ดูบรรยากาศโดยรวมของวันหยุดนะคะ วันเสาร์เวลาเที่ยงเกือบบ่ายโมงค่ะ ก็อย่างที่เห็นนะคะ ข้างล่างก็เป็นหมู่บ้านต่างๆ อากาศหนาวเย็นค่ะ เราก็ไม่ได้ออกไปเดินเนาะ เราเองก็สุขภาพไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่วันนี้ เพราะว่าโหมงานหนักทั้งอาทิตย์ค่ะ แขนขาก็ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ เราก็เลยใช้เวลานี้พักผ่อนอยู่บ้านนะคะ อุ้ยหนาวค่ะ หนาวมาก เราก็ให้ชมบรรยากาศตรงนี้เนาะ ให้ชมบรรยากาศตรงนี้เนาะ ชมไปก่อนนะคะ มันจะมีความหนาวเย็น ลมพัดเข้ามาค่ะ ลมพัดเข้ามาตามนี้นะคะ ก็บรรยากาศโดยรวมค่ะ ตอนนี้ก็มีลมเข้ามาอย่างแรงเลยนะคะ นี่ดูจากต้นไม้ต้นนี้สูงมาก และพายุก็เข้ามาอีกแล้ว ลมก็เข้ามาอีกแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ